อ่ะโอเค ทำไมจอกูมัน
รอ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 
เฮ้ยทำไมกูถือปืนมาก่อนเลยอานัทมึงขับดิไอ้สัตว์ กูจะโชว์เอ้ากูกูเจ็บรถตัวเอง
มึงมึงจะต้องทุกคันเลยใช่ไหม
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ากูถีบรถตัวเองเอง
เอาไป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 
ไอ้เวนกูจะชกหน้ามึง
mark mark จุดด้วยนะ
ไอ้ห่าแม่งเจอรถกูมีปัญหาอะไรรถกูนักหนาวะ
mark จุดยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง ไกลอ่ะภูมิรถมึงไม่น่ารอด
ทำไมวะ
ไกลขนาดนี้
ยังไงวะ
รถมันแรงอ่ะรถมันแรงไม่ต้องซิ่งขับรถซิ่งไง
เออขับรถซิ่งโว้ย
ขับรถซิ่งโว้ย
ต้องขูดนิดนึงเอาไปขูด
ไอ้เหี้ยนัดมึงขับดีๆดิ
เออ โอ้ยเกือบเกือบชนโอ้โห
มึงขับดีๆที่ทางโอ้ยโอ้ยนัดนัดมันวาร์ปอ่ะไอ้เชี่ยเอ้ย มึงขับดีๆไอ้สัตว์
เฮ้ย warp ใหญ่เลยแบบนี้
มึงขับดีๆต้องให้ปืนกูลั่นใส่หน้าเหรอ
กูไม่กล้าขับจี้รถมึงเลยกูบอกเลยนะเว้ยเหี้ยจังหวะแบบนี้
ไอ้สัตว์ มึงขับดีๆดิไอ้เหี้ยเออเออเออมึงลงมึงลงเดี๋ยวนี้เลยไอ้สัตว์
ไม่มันก็ต้องเออนิดนึงมึงผลักมันได้ตรงนี้
มันไม่นิดแล้วโอ้โห
โอ้โห
นิดนิดเหี้ยอะไรความจริงกูตายหา
โอ้โหประตูประตูหลุดเลยอ่ะโอ้ โอ้โอ้โอ้
มึงไม่มีรถแบบนี้ใช่ไหมนัทนะมึง มึง
หมีมันไม่เคยเอาของมันออกมาเล่น
มึงขับเหมือนมึงมึงเหมือนไม่เคยมีรถไม่เคยมีรถไม่เคยมีรถ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ย
กูเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
มึงตายซะไอ้เหี้ยมึงตายซะ ตายซะไอ้เหี้ยมึงตายซะเถอะมึงตายไอ้คนในรถเนี่ย
ทำ quest
เออ ภูมิรถตู้ข้างหลังมาจอดให้มึงขึ้นเนี่ยภูมิ
หยุดหยุดมึงอะหยุดหยุดหยุดกูจะนั่งรถไป
นี่รถตู้ข้างหลังนี่ มึงแววรถตู้ไปว่า รถตู้ไปดิ
ตายหาไปซะ
ไอ้เหี้ยแม่งโหดชิบหายเนี่ย
กูปนแม่งเลย
แม่งโคตรโรคจิตเลยว่ะคนอะไรวะโคตรพานเลยว่ะ
มึงก็ดูรถมึงนี่มันแปลกตรงไหนก็ปกติทุกอย่างเห็นไหม
สัตว์นี่
โอ้ยดูล้อเบี้ยวไอ้นะ
ยิงแม่งยิงก็ไม่ได้อ่ะแม่งเอ้ย
โอ้
ไปเร็ว
โอ้ย
โอ้ยรถโอ้ หามึง
ยังไปได้โอ้โห
โอ้แม่ง หลุดหมดเลยโอ้ฝากระโปรงฝากระโปรงไม่เหลืออะไรเลยโอ้
นี่เรามึง หามึงเอาสิ
โอ้โห
ว่า
อะไรของพวกมึงวะเนี่ย
เฮ้ยเหนื่อยเว้ย รถกูทำไมมันช้าจังวะ
ก็ไม่นั่งรถกูอ่ะ
โอ้ย
เออ
นั่นแหละรถกูไอ้สัสที่มึงนั่งอยู่ กูก็แปลกใจเหมือนกันทำไมกูทิ้งรถตัวเองมาขี่รถคันอื่นเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ให้ฆ่าคนตรงเนี้ย
โอ้ย
ก็ขโมยรถที่อยู่ข้างในออกมา
โอ้ยสัส ไอ้นัทมึงฆ่าคนโอ้ยมึงจบแล้ว
มันมันต้องเข้าไปแบบเท่ๆ
เท่เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงต้องเอารถคันสีดำข้างในออกมาให้ได้นะเดี๋ยวกูคุ้มกันให้
รถกูทำไมเท่
บอกแล้วต้อง modify
เอารถคันนี้ปะเอารถคันนี้ไปปะ
ต้องมึงต้องขยับรถที่ออกทีละคันก่อนนะ
เอาได้ได้คันนี้นะคันนี้ คันนี้เหรอ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
คันนั้นไม่เอาแล้วคันนั้นเอาไปทิ้ง มันเป็นขยะไปแล้วรถคันนั้นอ่ะ
มันไม่ มันไม่เหมือนรถกูเลยนะคันนี้
เออ
ข้างในอยู่ไหนวะนัด
นี่ไงนี่ไงตรงกูเนี่ย
คันสีดำอ่ะรถกันกระสุนนะคันข้างในอ่ะเอาวะ
อันนี้
อะไรวะ
รถตู้เนี่ยนะ
เออมึงต้องเอาคันอื่นออกมาก่อนนะเว้ย
อ้าวเฮียนัดไปออกดิ
ต้องขยับออกมาต้องขยับออกมาทีละคันเร็วๆๆๆเดี๋ยวกูคุ้มกันให้
นัดไปเอาคันอื่นออกมาดิ
มึงขับถอยไปเลย
ถอยไปไหนมันตัน
มันออกไม่ได้มันต้องเอาคันอื่นออกก่อน
เอาเหรอ นี่ไง
เนี่ยเนี่ยเอาคันนี้ออกเดี๋ยวก็คันนี้ออกไอ้เหี้ยคันนี้มันไม่ได้หรอ
ไปได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ทางนี้ก็ไปไม่ได้
มึงให้กูไขปริศนาเลยไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละกูให้พวกมึงทำ จะตายแล้วเร็วๆ
เนี่ยเนี่ยคันเนี้ยคันเนี้ยคันเนี้ย
กูจะตายแล้ว
มันมากันเพียบเลยว่ะ
โอ้ยแล้วทำไมมึงจะตาย
กูตาย
เฮ้ยมาเยอะว่ะ
ไอ้พวกบ้าเมื่อไหร่มึงจะจบวะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว snack ก่อน snack ก่อน
สแน็คไม่ได้แล้วไอ้ภูมิเกิดไม่ได้แล้ว
กูตายว่ะ
ก็ต้อง snack ก่อน
พวกมึงนี่ฝีมือไม่ถึงกันเลยแย่จริง
โอ้โห
ตายตัวแรกเลยมึง
มึงอะห่วงแต่ห่วงมัวแต่ห่วงรถตัวเองไงฮะเอ้ย กูเป็นสังไปละ
อ่านเอ้ย
ไปพวกมึงเข้าไปเดี๋ยวกูคุ้มกันให้เฮ้ยไม่ต้องเอารถอันนี้เข้าไปขอเอาไว้ให้กูเป็นบังเกอร์กูไม่มีบังเกอร์
เอ้าถึงแล้วเหรอ
เออถึงแล้ว
น้าต้องปาระเบิดควัน
ต้องสร้างสถานการณ์ก่อน เดี๋ยวมันไม่เท่ อย่าลมควันมันให้ตาย
เนี่ยมึงมึงถอยมึงถอยรถออกก่อนเนี่ยคันสีน้ำตาลเนี่ย
ไปเดินข้ามไปก่อน
โอ้ยไม่ต้องถอย
ทำไมตายยากจังวะ
ไปไปพูดหน่อย
เฮ้ยรถระเบิดไอ้สัตว์
เดี๋ยวข้าวในควันเองไม่ห่วง
เดี๋ยวก็โดนรถคันนู้นระเบิดเนี่ยค่ะ
นัดกู นัดกูมันตายแล้วนัด
มันตายแล้วมันหมดแล้วรถออกมา
มึงก็มันแค่กระเบิดเนี่ยมึงมาเอารถคันนี้ถอยก่อนดิ
พวกมันมาแล้วพวกมันมาแล้วพวกมันมาแล้ว
กูมาเอารถคันนี้ถอยหน่อยมาเอารถคันขาวให้หน่อยเร็ว
ถอยรถออกมา
คันขาวอยู่ไหนวะ
คันขาวอะอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
อ๋อโอเค ว้า
ภูมิตายเฉย
ไอ้เหี้ยกูโดนอะไร
ที่ตายแล้ว
กูโดนอะไร กูโดน เมื่อกี้กูโดนอะไรวะ
ไม่รู้มันบอกมึงซูซายมึงเสียสละอาชีพตัวเอง
ทำไมกูเสียสละอาชีพตัวเองวะกูทำไมกูต้องทำอย่างนั้น
เหนื่อยเพราะ
เร็วกูจะตายแล้ว
เหนื่อยเพราะบอทอะไร
โอ้กูตายไอ้พวกบ้า
กูไม่ไหวแล้ว
นัดมึงถอยแดนกูดินัด
มันตายเลย กูไม่ได้เล่นอีกแล้ว
มันไปไม่ได้
โอ้พวกมึงบอก
ไอ้เหี้ยนะ
เมื่อไหร่พวก
มึง มึง
เมื่อไหร่มึงจะเอาออกได้วะเนี่ยไอ้เหี้ยรถคันเดียวเนี่ย
มึงขับจน มึง มึงขับจนกูไอ้สัส
เอ้ย
มันไปไม่ได้
เอากูคว่ำเลยอ่ะ
มันไปไม่ได้อ่ะ
เออ มึงไม่เอารถออกก่อนแล้ว
กูระเบิดเลยพวกกูอะ
เออได้ออกแล้ว
กูไม่ไหว
เฮ้ย
ออกแล้ว
แล้ว
นัดนัดรอกูด้วยนะ
ไอ้พวก
นะ นั่นเหยียบ
อ้าวตายแล้วเหรอ
กูปวดหัวกับพวกมึงไหวโว้ย โอ้ย
มึงเหยียบกู
เออ
มึงเหยียบกูตาย
มึงเหยียบ มึงเหยียบมันตายคาตีนเลยนัด
เออ ไม่ใช่
ไม่รู้ขอโทษ
ทำไมไอ้เหี้ยนั่นรอดคนเดียวอีกแล้ววะ มึงเหยียบกู มึงจงมึงมึงวางแผนมานานแล้วใช่ไหม โอ้โห
ไม่รู้ว่ารู้แต่กูได้ยินเสียงกับกูไปด้วย พวกมึงอะออกไปเลยพวกมึงไปคุ้มกันกูพวกมึงแม่งไร้ค่ามากเลยกูบอกเลย
มึงเหยียบกูทำไมนัด
กูไม่รู้
ว่ารอบนี้พวกมึงตายหมดแน่เลยวะเข้าไปเองพวกมึงอะ รอข้างนอก รอคุ้มกันกู
ไอ้เหี้ยนัดมึงเปิดได้เหรอไม่จะขยับรถออกมาไงไม่มีรถให้ขยับแล้วนะ
อะไรของมันวะเนี่ย
โอ้ ไม่มีรถให้ขยับแล้วเพื่อน ระเบิดหมดแล้วมันตายยังวะ
แล้วมันจะเอารถออกไงนัด
นี่แหละ ตรงไปเรื่อยๆออกเองซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยขวาหน่อยเดี๋ยวออกเชื่ออยู่
ชนชนออกมาเลยชนออกมาเลย
ชนไปเลยชนให้หมด
ไอ้เหี้ยกูกลัวระเบิดว่ะไปไปก่อนดีกว่า
ออกได้เว้ยง่ายมากเลยเออเฮ้ยพวกมึงขับมอไซค์คุ้มกันกูดิเออน่ะมอไซค์กู
เออออกได้ออกได้เออ
โอ้โห
ก็ได้น่ะเออเนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าได้ยิงอ่ะมันมาแล้วพวกมันมาแล้วไอ้ภูมิ
อืม อืม
กูขึ้นรถก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวไปแล้วกูชีวิตรอดก่อนกูกูไปแล้วกูชีวิตรอดก่อน
โอ้จะตายแล้วไม่ไหวแล้ว
กูให้มึงมาช่วยกูไม่ใช่มึงหนีกู โอ้ยแต่ละคนโอ้ตายกูตายกูตายกูตายแล้ว
ไปแล้วกูไปแล้ว
ขับไปขับไป
กูไม่กูไม่มีปืนยิงบนรถอ่ะ
แล้วทำไมมึงไม่มาขับรถมึงมาขับรถสิไอ้บ้า
เอากูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วโอเคมามามา
โอ้ยกูตาย
ขับไปขับไป
กูตาย
ไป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 กูมาแล้วกูคุ้มกันมึงแล้ว นี่เป็นไงเราเจอกูเจอกูเจอกูเป็นไงล่ะมึง
กูอยู่นี่เพื่อนเหรอ
อ้า
พวกมึง รถจะระเบิดแล้ว
กูลงไปนอนแล้วเพื่อน
มึงเกิดไม่ได้แล้วเหรอ
เกิดได้เกิดได้
เกิดได้ดิเออ เร็วรีบมา
มึงรู้จักคำว่ารอเป็นไหมเพื่อนแป๊บนึง
รถจะระเบิดแล้วไอ้นัท
จริงอ่ะ
เออ
ให้มันกิน snack
เออไปกินเลย
<laughs> กูมาแล้วกูมาแล้วกูขโมยรถมากูขโมยรถมันมา
กูจะไม่ยอม กูจะไม่ยอมให้พวกมันรอดไป
มาแล้วกูมาแล้วเพื่อนรอกูก่อน ช่วยมึงแล้ว
สะดวกไหมเพื่อน มารับกูหน่อย
<laughs> ถามใครวะ
เอามึงอ่ะ
กูจะตายแล้วกูจะ
กูเหรอ
โอ้
ตายแล้ว
<laughs> จะทันไหมเนี่ย
กูไม่สะดวกแล้วไอ้ภูมิอยู่ไหน
<laughs>
ภูมิอยู่บนเขา
ทางลัดทางลัดทางลัด
อ่า
กิน snack กิน snack
มึงยังมีเวลากิน snack อยู่
เอ้ากูกดโดนอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเอ้ยกูไปทางโอ้ยเอานัดรถติดวะเอารถมาพวกมึงเอารถมาให้กู
กูรอดว่ะเอ้ยว่ากูมาคนเดียวกูรอดนานแล้วเนี่ยพวกมึงแม่งไม่มีประโยชน์สำหรับกูเลยตอนเนี้ย
กูส่งกำลังใจช่วยมึงอยู่ไม่รู้เหรอ
มึงจะไปช่วยอะไรกูบอกว่ากูรอดแล้วไอ้ห่า
มึงรอดแล้วเหรอ
เออ
จริงอ่ะเอ๊ะจบ quest เหรอ
เออ
อ่าเนี่ยกูไม่ต้องทำอะไรแม่งก็จบแล้ว quest ง่ายชิบหายเลย
มึงมึงอย่าเรียกว่ามึงไม่ต้องทำอะไรมึงมันไม่มีประโยชน์ตั้งแต่ต้น
quest อะไรมันง่ายอย่างวะ กูต้องทำอะไรแม่ง quest ก็จบแล้วไอสัตว์โคตรง่ายเลย quest อะไรวะเนี่ย
กูละเชื่อมึงเลย
เฮ้ย
ไม่นัดเสือกไปลดความที่เดียวกับกูด้วยนะ
ไอ้นัทมึงอยู่ไหนอะ
เอออยู่ไหนวะเนี่ย
แล้วทำไมกูไม่เห็นเพื่อนวะ
ไม่ได้อยู่ในเซลล์เดียวกันแล้วมันไม่ได้อยู่ในเซลล์เดียวกันมันหลุดออกมาแล้ว
อ๋อดีแล้วแหละเฮียรถกูจะได้สภาพดีๆกลับบ้าน
อ๋อที่มึงถามนี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นห่วงเพื่อนใช่ไหม
ไม่ได้ไปดู
โอ้
กดตีรถ
กูรีบวิ่งขึ้นรถเลยเมื่อกี้นี้ไอ้เหี้ยนัทอยู่ไหนวะถามแม่งก่อนเลย
เนี่ยมึงไม่รู้จัก modify
modify
เออ
modify บ้านมึงอะสภาพแม่งมันเละขนาดนั้นน่ะ